สรุปหุ้นประกาศจ่ายปันผลวันที่ เจ็ด มีนาคม ที่ได้ปันผลสูงสุด สาม ลำดับ คือ ลำดับ หนึ่ง บริษัทอาม่ามารีนจำกัด มหาชน ให้ปันผล หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้นจ่ายวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นวันที่ เจ็ด มีนาคม สี่บาท หก สตางค์ เอ เอ็ม เอ บริษัทให้บริการขนส่งสินค้าทางเรือระหว่างประเทศ ได้แก่ผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มและน้ำมันพืชชนิดต่างๆ ไปยังประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และภูมิภาคเอเชียตะวันออก บริษัทย่อยให้บริการขนส่งสินค้าเหลวทางรถในประเทศ ได้แก่น้ำมันเชื้อเพลิงและไบโอดีเซล บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ นอกจากนี้ เอ เอ็ม เอ ยังมีรายได้จากการให้บริการขนส่งสินค้าอื่นๆ เช่นแก๊ส ตู้คอนเทนเนอร์ และรถยนต์ ข้อมูลการเงินที่สำคัญ ผลประกอบการย้อนหลัง ปี หกสี่ กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดสามศูนย์ บาท ต่อหุ้น ปี หกห้า กำไรสุทธิ สี่ร้อยหกสิบสองจุดสี่สาม ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดแปดเก้า บาทต่อหุ้น ปี หกหก กำไรสุทธิ สามร้อยเจ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดห้าเก้า บาทต่อหุ้น ปี หกเจ็ด กำไรสุทธิ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าห้า ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดหกห้า บาทต่อหุ้น อัตราส่วนที่ใช้วัดความถูกหรือแพงของหุ้น เมื่อเทียบกับกำไรของบริษัท พี อี คือ หกจุดหกสาม เท่า อัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี พี บี คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเดอ ศูนย์จุดสี่เก้า เท่า ราคาหุ้นสูงสุด เจ็ดจุดสามเก้า บาท ราคาต่ำสุด สองจุดเจ็ดสาม บาท ลำดับ สอง บริษัท Copper White จำกัด มหาชน หรือ ซี พี ดับเบิลยู ให้ปันผล ห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้นจ่ายวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นวันที่ เจ็ด มีนาคม ห้าบาท สี่ สตางค์ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจหลักในการนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าไอทีและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลากหลายประเภท โดยมีผลิตภัณฑ์หลักดังนี้ สมาร์ทโฟน ซี พี ดับเบิลยู เป็นตัวแทนจำหน่ายสมาร์ทโฟนหลายแบรนด์ชั้นนำ เช่น Apple Samsung Huawei Oppo Vivo และอื่น อุปกรณ์เสริมสำหรับสมาร์ทโฟน รวมถึงเคสโทรศัพท์ ฟิล์มกันรอย แบตเตอรี่สำรอง หูฟังและอุปกรณ์เสริมอื่น แท็บเล็ตและโน้ตบุ๊ก จัดจำหน่ายแท็บเล็ตและโน้ตบุ๊กจากแบรนด์ต่างๆ เช่น Apple Samsung Microsoft และอื่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ รวมถึงสมาร์ทวอทช์ หูฟังบลูทูธ ลำโพงพกพาและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ข้อมูลการเงินที่สำคัญ ผลประกอบการย้อนหลัง ปี หกสี่ กำไรสุทธิ แปดสิบห้าจุดหกแปด ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาท ต่อหุ้น ปี หกห้า กำไรสุทธิ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปด ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ปี หกหก กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสองห้า ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดสองสอง บาทต่อหุ้น ปี หกเจ็ด กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหุ้น อัตราส่วนที่ใช้วัดความถูกหรือแพงของหุ้นเมื่อเทียบกับกำไรของบริษัท พี อี คือ สิบสองจุดสี่เก้า เท่า อัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี พี บี วี คือ หนึ่งจุดห้าสอง เท่า อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น เดิน หนึ่งจุดแปดสอง เท่า ราคาหุ้นสูงสุด เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ราคาต่ำสุด ศูนย์จุดแปดสาม บาท ลำดับ สาม ที เอฟ จี บริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัด ให้ปันผล ห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ศูนย์จุดสองสองห้าศูนย์ บาทต่อหุ้น จ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นวันที่ เจ็ด มีนาคม สี่บาทแปดสตางค์ บริษัทประกอบธุรกิจหลักเกี่ยวกับการผลิตไก่ และจำหน่ายไก่สดแช่เย็นและแช่แข็ง และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไก่ผลิตและจำหน่ายสุกร และผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ ผลิตภัณฑ์หลักในสามกลุ่มได้แก่ไก่ สุกร และผลิตภัณฑ์แปรรูป ผลิตภัณฑ์จากไก่ เนื้อไก่สด อกไก่ น่องไก่ สะโพกไก่ ปีกไก่ เครื่องในไก่ และอื่นๆ ไก่สดทั้งตัวและชิ้นส่วนไก่ ไก่แช่แข็งสำหรับส่งออก ผลิตภัณฑ์ไก่ปรุงสุกเช่นนักเก็ต ไก่ทอด ไก่ย่าง และอื่นๆ ผลิตภัณฑ์จากสุกร เนื้อหมูสด สันคอหมู สันนอก สามชั้น สะโพกหมู หมู และอื่นๆ เครื่องในหมูเช่นตับ หัวใจ ไส้หมู หมูแช่แข็งสำหรับส่งออก ผลิตภัณฑ์แปรรูปและอาหารพร้อมทาน ไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ หมูยอ ไก่ยอ หมูสวรรค์ หมูแดดเดียว อาหารพร้อมรับประทานเช่นข้าวกะเพราหมู ข้าวไก่เทริยากิ และอื่นๆ ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ อาหารไก่และอาหารสุกร อาหารสัตว์เลี้ยง ธุรกิจค้าปลีก ร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์สดและผลิตภัณฑ์แปรรูปภายใต้แบรนด์ ที เอฟ จี Shop ที่ขยายสาขาทั่วประเทศ ข้อมูลการเงินที่สำคัญ ผลประกอบการย้อนหลัง ปี หกสี่ กำไรสุทธิ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท ต่อหุ้น ปี หกห้า กำไรสุทธิ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดแปดสี่ บาทต่อหุ้น ปี หกหก กำไรสุทธิติดลบ แปดร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ปันผลติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ปี หกเจ็ด กำไรสุทธิ สามพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ปันผล ศูนย์จุดห้าสี่ บาทต่อหุ้น อัตราส่วนที่ใช้วัดความถูกหรือแพงของหุ้นเมื่อเทียบกับกำไรของบริษัท พี อี คือ เจ็ดจุดหกสอง เท่า อัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี พี บี วี คือ หนึ่งจุดสี่หก เท่า อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ดี อี หนึ่งจุดแปดศูนย์ เท่า ราคาหุ้นสูงสุด หกจุดเจ็ดศูนย์ บาท ราคาต่ำสุด สองจุดห้า บาท ข้อมูลนี้คือสิ่งที่ผ่านมาในอดีตผู้ลงทุน ควรคำนึงถึงอนาคตของธุรกิจ ด้วยความเข้าใจของตัวท่านเองแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ